ถ้าคุณไม่คิดที่จะลงทุนในวันนี้ แล้วตอนแก่คุณจะมีอยู่มีกินมีใช้ได้ยังไงล่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับเข้าสู่ช่อง Ball Happiness Investor นะครับซึ่งในวันนี้ครับสิ่งที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันในวันนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดในการลงทุนนั่นเองนะครับหลายต่อหลายคนเนี่ยอาจจะมีคำถามสงสัยกันเข้ามาว่า สภาวะที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยข้าวของต่างๆ มันราคาสูงมากๆเลยนะครับแล้วอย่างนี้เนี่ยคุณจะทำยังไงคุณถึงสามารถอยู่รอดปลอดภัยได้ในระยะยาวจริงๆ และที่มากไปกว่านั้นคือตอนที่คุณแบบอายุมากแล้วหรือตอนคุณแก่แล้วเนี่ยคุณจะมีเงินที่พอกินพอใช้พออยู่ได้ยังไง วันนี้ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันในสิ่งสิ่งนี้นะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมและรับฟังคลิปคลิปนี้อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor ช่องนี้นะผ่านการกดไลค์คลิปคลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและแน่นอนครับสิ่งที่ผมจะแชร์และแบ่งปันต่อจากนี้ต้องขอเน้นย้ำก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยหลายคนคุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตธรรมดาที่คุณทำงานอยู่มันก็โอเคอยู่แล้วนะการที่คุณทำงานประจำอยู่มันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณอยู่แล้วรายได้มั่นคงแต่ผมอยากจะบอกคุณว่าในสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นถ้าคุณติดตามข่าวสารคุณจะเห็นอย่างชัดเจนนะว่าตอนนี้เนี่ยหลายบริษัทต่างเอาคนออกนะโดยเฉพาะบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับเขาเริ่มปลดคนออกมากขึ้นเนาะการ work from home เนี่ยแม้มันจะผ่านโควิดแล้วแต่ก็จะเห็นว่ามันก็เริ่มมีแบบ work from home อยู่ด้วยเนาะแล้วก็ไปเข้าออฟฟิศอยู่บ้างหรือว่าเข้าบริษัทอยู่บ้างดังนั้นผมเลยอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนว่าคุณจำเป็นที่จะต้องปรับตัวนะใครก็ตามที่คุณคิดว่าวันนี้คุณทำงานอยู่หรือคุณมีรายได้อยู่แล้วคุณคิดว่ารายได้ช่องทางเดียวของคุณในตอนนี้มันเป็นรายได้ที่ปลอดภัยผมอยากให้คุณคิดสมัยครับเพราะอย่าลืมครับสภาวะปัจจุบันข้าวของต่างๆต่างราคาสูงขึ้นมากๆเลยนะถ้าคุณย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วคุณจะเห็นชัดเจนว่าอาหารบางจานเนี่ยราคาเพียงแค่ สี่สิบ บาทหรือ สามสิบ บาทคุณยังค้นหาได้แต่ปัจจุบันเนี่ยมันพุ่งขึ้นไป ห้าสิบ บาท หกสิบ บาท เจ็ดสิบ บาทหรือมากกว่านั้นก็มีนะดังนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนคือถ้าวันนี้คุณไม่ปรับตัวเกี่ยวกับเรื่องช่องทางรายได้ของคุณนะสุดท้ายเงินของคุณมันจะด้อยค่าลงเรื่อยๆแล้วสุดท้ายและท้ายที่สุดบอกตรงๆเลยครับลองถามตัวคุณเองดูครับว่าตอนที่คุณแก่คุณจะมีเงินพอใช้พอกินพออยู่ตอนบั้นปลายในชีวิตได้ยังไงนะครับหนทางที่วันนี้ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนั่นคือการลงทุนนั่นเองนะครับเพราะการลงทุนเป็นสิ่งเดียวครับที่จะช่วยให้เงินของคุณสามารถต่อเงินนะครับแล้วเงินของคุณก็จะสามารถเติบโตงอกเงยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะไม่นับเรื่องของการทำธุรกิจนะเพราะการทำธุรกิจต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่คนทุกคนที่จะเหมาะกับการทำธุรกิจการทำธุรกิจมันมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ความสามารถมีความจำเป็นที่จะต้องใช้การบริหารจัดการที่เหมาะสมดังนั้นครับหนทางที่ง่ายที่สุดคือคุณหารายได้เข้ามาแล้วคุณครับรู้จักที่เอารายได้ครับไป ลงทุนต่อยอดเหมือนกับยุคก่อนๆที่คุณเคยเอาเงินที่ได้ไปฝากกับธนาคารแล้วคุณก็ได้ผลตอบแทนพยายามมองหาช่องทางแบบนั้นนะครับแล้วสิ่งที่ผมอยากจะให้คุณมองครับมองไปที่รูปแบบของ passive income ให้มากขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็อย่าให้ไปติดกับดักของคำว่า passive income จนเกินตัวนะครับเพราะถ้าคุณติดกับดักของ passive income มันมีโอกาสง่ายมากๆที่คุณจะกลายเป็นเหยื่อของแชร์ลูกโซ่ด้วยเช่นเดียวกันครับถามว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะลองแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้เห็นกันนะครับผม
โอเค และตอนนี้นะครับผมกำลังโชว์ในส่วนของตารางนะครับเพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้สังเกตเห็นอย่างชัดๆเลยนะครับว่าจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญมากๆคือวันนี้เนี่ยมีความจำเป็นมากๆครับที่คุณควรจะต้องเริ่มต้นลงทุนสักทีครับเพราะการลงทุนจะเป็นสิ่งเดียวครับที่จะช่วยให้คุณครับมีกินมีใช้แล้วก็มีอยู่ครับในตอนที่คุณแก่ในช่วงบั้นปลายของชีวิตนะครับสมมติผมตั้งต้นง่ายมากๆเริ่มต้นจากที่ว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่สามารถเก็บเงินได้เดือนละ ห้าพัน บาทสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณก็เอา ห้าพัน บาทนี้ครับเก็บที่ไหนก่อนก็ได้ในแต่ละปีเนาะซึ่งสิ่งที่ตามมาคือปีนึงคุณจะสามารถเก็บสะสมได้ หกหมื่น บาทถ้าวันนี้เนี่ยคุณไม่ทำอะไรเลยครับคุณจะเจอว่าเงิน ห้าพัน บาทของคุณเนี่ยมันจะเจอเงินเฟ้อกัดกินนะครับและนี่ก็เป็นข้อมูลในส่วนของ ยี่สิบห้า ปีครับของเงินเฟ้อของประเทศไทยนะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นผมต้องบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก่อนนะผมมีเปิดในส่วนของค่ากลางนะครับที่มันเกิดขึ้นว่าค่ากลางเนี่ยของตัวเลขเงินเฟ้อของไทยเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ก็จะพบเจอว่าค่ามีนของมันจะอยู่ประมาณที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะหมายความว่าค่าเฉลี่ยในระยะยาวครับอัตราเงินเฟ้อของประเทศไทยจะอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะคุณจะเห็นว่ามันจะมีบางปีที่เป็นบวกเป็นลบเป็นบวกเป็นลบปนๆกันไปนะครับผมนั่นหมายความว่าถ้าวันนี้คุณปล่อยเงิน ห้าพัน บาทของคุณที่คุณเก็บได้ต่อเดือนปล่อยไว้เฉยๆเลยครับเงินตรงนั้นเนี่ยจะโดนเงินเฟ้อกัดกินนะครับปีละ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยประมาณนะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นจะได้ภาพนี้ออกมานะครับนี่ครับคืออัตราเงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผมคำนวณขึ้นมาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้เห็นกันก่อนเนาะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเงินเนี่ย หกหมื่น บาทคุณเอาไปเก็บที่ไหนก็ได้คุณก็เก็บสะสมแต่ละปีเนาะก็จะได้ว่าเออปีที่หนึ่งเนี่ยคุณก็เก็บได้ หกหมื่น บาทแล้วก็พอคุณเก็บไปปุ๊บผ่านไปนะครับตอนสิ้นปีเนี่ยเงินเฟ้อจะกัดกินทำให้จากเงิน หกหมื่น บาทเหลือ ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทพอปีที่สองเนี่ยคุณก็เก็บเพิ่มอีก หกหมื่น บาทเนาะโดยเงิน ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทตรงนี้คุณไม่ได้เอาไปทำอะไรเลยนะครับก็คือคุณเก็บเอาไว้เฉยๆกลายเป็นว่า ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อย มาบวกกับ หกหมื่น บาทนะครับที่คุณเก็บได้เพิ่มตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทแต่สุดท้ายก็จะโดนเงินเฟ้อกัดกินครับทำให้เหลือเงินเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับจนสุดท้ายครับคุณทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบสามสิบปีนะครับคุณก็จะได้ข้อมูลออกมาครับว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับจากสภาวะสามสิบปีคุณเก็บเดือนละ ห้าพัน บาทคุณจะมีเงินนะครับเงินต้นที่ใส่เข้าไปเนี่ยที่คุณเก็บของคุณแบบเฉยๆเลยนะไม่ได้เก็บในธนาคารใดๆทั้งสิ้นนะครับล้านแปดแสนครับแต่สุดท้ายเนี่ยโดนเงินเฟ้อกัดกินจนเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นหกพัน บาทพูดง่ายๆครับเงินของคุณจะสูญหายไปประมาณ สี่แสนหกหมื่น สามพัน บาทนะครับจากอัตราเงินเฟ้อระยะยาวที่เรากำลังคุยกันอยู่นะครับซึ่งอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงนะถ้าวันนี้คุณไม่เอาเงินของคุณไปทำอะไรเลยนะผมถึงได้บอกไงครับว่าใครก็ตามที่คุณคิดว่าเฮ้ยการถือเงินเยอะๆไม่ทำอะไรเลยสุดท้ายคุณก็จะโดนเงินเฟ้อกัดกินตรงนี้อยู่ดีนะครับผมทำให้เงินของคุณเนี่ยมันเสื่อมค่าหรือด้อยค่าลงและในความเป็นจริงคุณก็จะเห็นว่าข้าวของต่างๆเนี่ยโอ้โหเหมือนเงินเฟ้อมันจะสูงกว่าสภาวะตรงนี้ในบางปีด้วยเช่นเดียวกันนะครับกรณีถัดมาคือตรงนี้ครับคุณเอาเงินไปฝากในธนาคารสมมุติคุณฝากในธนาคารเนี่ยคุณได้ดอกเบี้ยเงินฝากอยู่ประมาณเต็มที่เลยตอนนี้คือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเดิมคุณฝาก หกหมื่น นึกออกไหมได้มา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปลายปีจะกลายเป็น หกหมื่นเก้าร้อย นะครับปีถัดมาเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือคุณก็บวกเงินอีก หกหมื่น เข้าไปกลายเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ก็คือได้ดอกเบี้ยมา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คุณอย่าลืมนะอัตราเงินเฟ้อระยะยาวที่เรากำลังพูดถึงกันเนี่ยต่อปีมันคือ สองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คุณได้มาเนาะคือส่วนที่คุณเอาไปฝากแบงค์และส่วนที่ฝากแบงค์ตรงนี้ผมต้องบอกคุณก่อนนะครับตัวเลขตรงนี้ยังไม่ได้คิดในส่วนของอัตราเงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าคุณคำนวณเนี่ยตรงนี้เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะเห็นชัดเจนนะว่าสุดท้ายเนี่ยเงินของคุณยังไงก็ยังแพ้เงินเฟ้ออยู่ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกคุณก่อนว่าในกรณีที่คุณยังไม่ได้คำนวณเงินเฟ้อนะครับคุณจะพบเจอว่าเอออย่างน้อยเงินของคุณยังมีโอกาสเติบโตมากกว่าการที่คุณเก็บเอาไว้เฉยๆไม่ทำอะไรเลยนึกออกไหมตอนที่เก็บเอาไว้เฉยๆไม่ทำอะไรเลยเนี่ยจะกลายเป็นว่าเงินของคุณจะหายไป สี่แสน แต่เคสนี้เนี่ยถ้าคุณเอาไปฝากธนาคาร หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วถ้าแบบไม่ได้คิดอัตราเงินเฟ้อนะคุณจะพบเจอว่าเงินของคุณเนี่ยมันจะกลายเป็น สองล้านสองแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะครับก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ สี่แสนแปดหมื่นหกพัน บาทแต่ถ้าเราคิดอัตราเงินเฟ้อด้วยนะครับที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับสุดท้ายคุณจะเห็นว่าเงินที่คุณใส่เข้าไปล้านแปดเนี่ยเออมันจะมากกว่าตอนที่คุณไม่ได้ทำอะไรเนาะที่มันเหลือล้านสามแต่เคสนี้เนี่ยโดนเงินเฟ้อเล่นงานนะแม้จะได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายมันก็จะเหลือ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน เนาะก็คือเงินมันลดค่าไปประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงๆพูดง่ายๆวันนี้หน้าที่ของคุณสิ่งที่คุณควรจะต้องทำคือทำยังไงก็ได้ครับให้การลงทุนของคุณเนี่ยมันสามารถเอาชนะอัตราเงินเฟ้อให้ได้นะครับในที่นี้เนี่ยถ้าเอาแบบง่ายๆเลยคุณจะเห็นว่าตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของเราที่พุ่งสูงๆมันก็มีระดับแบบ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นเนอะป่ะดังนั้นเนี่ยถ้าเอาแบบ basic basic เลยคุณก็หาการลงทุนครับที่สามารถสร้างผลตอบแทนแบบที่ไม่ได้ยากจนเกินไปอยู่ที่ระดับ แปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้คุณปลอดภัยเนาะซึ่งถ้าถามว่า แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่แบบมันสามารถเป็นไปได้ถ้าแบบแค่เริ่มต้นศึกษาแล้วก็มีความรู้สักนิดนึงคือลงทุนในตลาดหุ้นนั่นเองนะครับสมมุติคุณลงทุนในตลาดหุ้นนะครับได้ผลตอบแทนมา สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่ะสิ่งที่ตามมาตัวเลขนี้ผมไม่ได้คิดอัตราเงินเฟ้อนะครับย้ำว่าไม่ได้คิดอัตราเงินเฟ้อเนาะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรนี่ครับทุกคนครับผ่านไปสามสิบปีคุณทำเหมือนเดิมเลยเก็บไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายคุณจะมีเงินสิบล้านบาทพูดง่ายๆครับเงินของคุณครับมันจะมีการเติบโตขึ้นประมาณเก้าล้านบาทนะครับถ้าเทียบกับเงินต้นหนึ่งล้านแปดแสนถ้าผมคิดในอัตราเงินเฟ้อเนี่ยสุดท้ายจะเห็นว่าผ่านไปสามสิบปีนะเมื่อกี้คือสิบล้านใช่ป่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือนี่ครับคุณเอาเงินไปฝากล้านแปดคุณสร้างผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแม้จะโดนเงินเฟ้อเล่นงานนะครับเฉลี่ยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่สุดท้ายเงินของคุณจะกลายเป็น เจ็ดล้านบาทนึกออกไหมคือเติบโตขึ้นครับประมาณห้าล้านแต่ถ้าเกิดสมมุติคุณมีความสามารถนะพัฒนาความสามารถของคุณให้การลงทุนของคุณในตลาดหุ้นเนี่ยคุณสร้างผลตอบแทนระดับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีได้คุณจะเห็นว่าปลายปีที่สามสิบครับเงินเมื่อกี้จากเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมันประมาณสิบล้านจะกลายเป็นสามสิบล้านเลยนะตีเลขกลมๆสามสิบล้านแต่สามสิบล้านตรงนี้ต้องบอกว่าเรายังไม่ได้คิดอัตราเงินเฟ้อสมมุตินะครับผมทำการคำนวณอัตราเงินเฟ้อเข้าไปด้วยแล้วกันนะครับพอผมทำการคำนวณอัตราเงินเฟ้อเข้าไปจากเดิมเนี่ยเจ็ดล้านนะครับที่โดนเงินเฟ้อไปนะครับก็จะกลายเป็นสิบแปดล้านก็คือเฉียดยี่สิบล้านแล้วนะครับพูดง่ายๆครับเงินของคุณจะเติบโตขึ้นประมาณสิบเจ็ดล้านบาทกันเลยทีเดียวนะแค่คุณสามารถสร้างผลตอบแทนระดับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณทำได้มากกว่านั้นล่ะสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับอันนี้คือตัวเลขจะถูกเปลี่ยนเลยนะครับกลายเป็นแปดสิบห้าล้านซึ่งแปดสิบห้าล้านนี้ยังไม่ได้คิดอัตราเงินเฟ้อถ้าผมคิดอัตราเงินเฟ้อครับปลายปีที่สามสิบของคุณจะมีเงินห้าสิบเอ็ดล้านเกิดขึ้นนะครับซึ่งห้าสิบเอ็ดล้านตรงนี้เงินจะเติบโตเพิ่มขึ้นสี่สิบเก้าล้านตีเลขกลมๆห้าสิบล้านเห็นไหมนี่คือผลตอบแทนแบบดอกเบี้ยทบต้นจริงๆทั้งที่คุณไม่ได้เพิ่มเงินต้นในการฝากแต่ละปีเลยนะแล้วถ้าคุณสามารถทำผลตอบแทนระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นได้ปลายปีที่สามสิบคุณจะมีอยู่ประมาณเกือบเจ็ดร้อยล้านนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราโดนเงินเฟ้อกัดกินไปด้วยนะครับคุณจะพบเจอว่าจริงๆก็ไม่ต้องไปถึงระดับเจ็ดร้อยล้านก็ได้คุณจะมีระดับสี่ร้อยล้านเลยนะครับซึ่งระดับสี่ร้อยล้านตรงนี้เงินของคุณก็จะเพิ่มขึ้นประมาณเกือบสี่ร้อยล้านเช่นเดียวกันเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะแต่วันนี้ผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับรายได้ช่องทางเดียวหลายต่อหลายครั้งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเลขพวกนี้เนี่ยมันยากเกินไปหรือเปล่าผมอยากบอกว่ามันไม่ได้ยากเลยสิ่งที่สำคัญไปกว่าคือวันนี้ถ้าคุณเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนวิธีคิดสักนิดหนึ่งนะครับพุ่งเป้าไปที่การสร้าง passive income สมมุตินะครับคุณลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยคาดหวังผลตอบแทนประมาณนี้แต่ระหว่างเส้นทางเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณก็เอาเงินที่คุณสะสมมาเรื่อยๆเนี่ยเอาไปลงทุนแล้วกินปันผลด้วยเนาะสร้างผลตอบแทนจากปันผลได้นะครับสักปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับสิ่งที่จะตามมานี่ครับคือตัวเลขที่เกิดขึ้นครับถ้าคุณเก็บเงินสะสมตอนที่คุณเก็บได้ล้านแปดนะครับคุณเอาไปลงทุนนะครับได้ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสิ่งที่ตามมาจะได้ตรงนี้ครับตัวเลขตรงนี้ต้องบอกก่อนยังไม่ได้หักภาษีใดๆทั้งสิ้นนะครับปันผลที่เกิดขึ้นครับจะตก เก้าหมื่น บาทต่อปีครับคิดเป็นต่อเดือนจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนซึ่งนึกออกไหมอันนี้คือเงินที่ได้มาแบบเสือนอนกินกันเลยทีเดียวแต่ถ้าวันนี้เงินของคุณคุณปล่อยไว้เฉยๆแล้วไปโดนเงินเฟ้อเล่นงานจากล้านแปดแสนของคุณจะเหลือล้านสามแสนล้านสามแสนตรงนี้คุณเอาไปลงทุนได้ผลตอบแทนจากปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับคุณจะได้มา หกหมื่นหกพันแปดร้อย คำนวณต่อเดือนก็คือเหลือ ห้าพันห้าร้อย บาทแต่นี่ก็คือ passive income ที่สามารถเกิดขึ้นได้จริงๆในขณะที่ถ้าเกิดคุณเอาเงินไปฝากแบงก์เงินของคุณจะเหลือล้านหกนึกออกไหมล้านหกเนี่ยคุณเอาไปลงทุนได้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตอนบั้นปลายชีวิตของคุณเนาะสุดท้ายจะกลายเป็นว่าเงินของคุณเนี่ยจะได้ปันผลมา แปดหมื่นสอง องพันเก้าร้อย บาทนะครับก็คือคิดเป็นผลตอบแทนต่อเดือนคือ หกพันเก้าร้อย บาทต่อเดือน แต่ถ้าคุณลงทุนในตลาดหุ้นครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วตอนนั้นเนี่ยคุณมีระดับเบาๆครับ ก็คือประมาณ เจ็ด ล้านเกิดขึ้นนึกออกไหม ไม่ต้องถึงระดับ สิบ ล้านก็ได้นะ ถึง เจ็ด ล้านก็พอนะครับ สิ่งที่ตามมาคือคุณจะได้ passive income จากปันผลนะครับ สามแสนห้าหมื่น บาทต่อปีนะครับ คิดเป็นต่อเดือนก็คือประมาณ สองหมื่นเก้าพัน บาทพูดง่ายๆคือตีไปสักประมาณ สามหมื่น ซึ่งผมเชื่อครับ ถ้าตอนบั้นปลายชีวิตของคุณเนี่ยเงิน สามหมื่น บาท แล้วคุณไม่ได้ใช้ชีวิตแบบซูรุ่ยซูร่ายอะไรขนาดนั้น เงินก้อนนี้อาจจะทำให้คุณอยู่รอดได้นะครับ เออ แบบที่มันก็ไม่ได้ลำบากจนเกินไปนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีความสามารถหน่อย คุณสร้างผลตอบแทนระดับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเดิมเนี่ยคุณโดนเงินเฟ้อเล่นงานจริงๆก็จะเหลือประมาณ สิบแปด ล้าน สิบเก้า ล้านเนาะ คุณจะได้ปันผลมาครับ เกือบปีละล้านกันเลยทีเดียว คิดเป็นต่อเดือนก็คือเกือบ แปดหมื่น บาทต่อเดือนกันเลย ซึ่งก้อนนี้ผมเชื่อว่าทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยอยู่ได้แบบสบายๆกันเลยทีเดียว แต่ตรงกันข้ามครับ ถ้าคุณได้ผลตอบแทนระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ คุณจะมีปันผลเกิดขึ้นนะครับ สองล้านห้าแสนบาทนะครับ คิดเป็นผลตอบแทนต่อเดือนคือประมาณ สองแสน บาทต่อเดือน ซึ่งใครหลายคนคุณอาจจะโหยหาตัวเลขระดับนี้เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน และสำหรับคนที่สามารถสร้างผลตอบแทนระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเกิดขึ้นได้ครับ สิ่งที่จะตามมาคือปันผลต่อปีของคุณเนี่ยจะกลายเป็นประมาณ ยี่สิบ ล้านเนาะ คิดคำนวณเป็นต่อเดือนคือจะประมาณ หนึ่งล้านหกแสน บาท วันนี้มันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของคุณด้วยเช่นเดียวกันว่าคุณคาดหวังไลฟ์สไตล์ของคุณขนาดไหน แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆทุกคนสังเกตจากตารางที่ผมแชร์และแบ่งปันครับ ถ้าวันนี้คุณไม่ลงทุนในตอนนี้เนี่ยคุณลองถามตัวคุณเองดูครับว่าตอนบั้นปลายชีวิตของคุณ คุณจะมีเงินพออยู่พอกินพอใช้ชีวิตสำหรับตัวคุณเองได้ยังไงนะครับ ดังนั้นครับจากภาพภาพนี้ที่ผมตั้งใจแชร์และแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับ ก็ต้องบอกคุณเลยนะครับ ยิ่งคุณเอาเงินไปลงทุนได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีสำหรับตัวคุณเองนะครับ และยิ่งคุณสามารถเก็บออมเงินได้มากเท่าไหร่นะครับ เพื่อเอาไปต่อยอดการลงทุน ก็ยิ่งส่งผลดีต่อตัวคุณด้วยเช่นเดียวกัน แล้วที่สำคัญที่สุดคือทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยง นั่นหมายความว่ายิ่งคุณมีความสามารถหรือมีความรู้เพื่อต่อยอดในการลงทุนมากเท่าไหร่ ตัวคุณเองนั่นแหละครับที่จะสร้างผลตอบแทนต่อการลงทุนได้มากขึ้นเท่านั้นด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งสิ่งสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับใครหลายๆคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ลองเอาไปคิดใหม่ทำใหม่กันดูนะครับสำหรับใครก็ตามที่ตอนนี้คุณมีเงินอยู่แล้วคุณยังไม่ได้ลงทุน หรือคุณเป็นหนึ่งคนครับที่เรียกได้ว่าคุณมีรายได้ช่องทางเดียวนะ และคุณอยากจะสร้าง passive income แบบเสือนอนกินเพื่อบั้นปลายชีวิตของคุณจริงๆ เพราะฉะนั้นรีบสร้างเนื้อสร้างตัวตามภาพแบบตารางนี้ให้ได้นะครับ
มาสรุปคลิปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับ จากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะว่าในตารางที่ผมได้แชร์และแบ่งปันเนี่ยมันบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าตกลงแล้ววันนี้ถ้าคุณยังไม่ลงทุนเนี่ยแล้วคุณจะไปเริ่มต้นลงทุนในตอนไหนกันดีล่ะ ตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วคิดภาพต่อคือ และตอนบั้นปลายชีวิตของคุณหรือตอนที่คุณแก่ คุณจะมีเงินไว้กิน มีเงินไว้ใช้ หรือมีเงินไว้อยู่กันจริงหรือเปล่า ตรงนี้ถ้าคุณยังไม่เคยคิด รีบคิดกันได้แล้วนะครับผมสำหรับใครก็ตามถ้าเกิดว่าคุณฟังคลิปคลิปนี้แล้วคุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนครับที่อยากจะทำแบบที่ในตารางคลิปคลิปนี้ได้พูดเอาไว้นะครับผมยินดี support คุณนะเพราะตอนนี้นะครับผมมีสอนคลาสการลงทุนในตลาดหุ้นซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับใครก็ตามที่ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะอายุเยอะหรือว่าคุณจะอายุน้อยก็ตามแต่คุณคิดว่าคุณมีความฝันอย่างหนึ่งที่อยากจะเป็นคนที่เกษียณอายุได้หรือแก่ไปเนี่ยคุณไม่ต้องเป็นภาระลูกหลานแล้วก็มีเงินสำหรับกินมีเงินสำหรับใช้มีเงินสำหรับอยู่ตอนบั้นปลายชีวิตของคุณนะครับคุณเป็นหนึ่งคนนะครับที่เหมาะที่จะเรียนคลาสคลาสนี้ด้วยเช่นเดียวกันหรือกลุ่มคนที่คุณคิดว่าคุณมีรายได้เพียงแค่ไม่กี่ช่องทางรายได้ของคุณคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณมาทบทวนแล้วเนี่ยมันไม่ปลอดภัยสำหรับชีวิตของคุณเลยนะครับลองเปิดใจครับมาเรียนรู้ในโปรแกรมที่ผมกำลังพูดถึงตรงนี้นะครับนั่นคือโปรแกรมการลงทุนในตลาดหุ้นครับที่มีชื่อว่า เอฟ เอฟ ไอ นะครับซึ่งต้องบอกเลยถ้าคุณสนใจสามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดนะครับโดยพิมพ์คำว่า เอฟ เอฟ ไอ ได้เลยนะครับและโปรแกรมนี้สามารถผ่อนชำระได้ด้วยเช่นเดียวกันนะก็หวังว่าจะมีโอกาสได้พบเจอกันนะครับเพื่อให้คุณสามารถสร้างผลตอบแทนที่เกิดขึ้นในระยะยาวได้นะครับย้ำเลยนะครับยิ่งเริ่มเร็วยิ่งดีอย่างแน่นอนนะครับแล้วสำหรับใครก็ตามถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปคลิปนี้และชื่นชอบคลิปคลิปนี้ครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมสักนิดนึงผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้แบบรัวๆกันไปเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยและอย่าลืมกด subscribe ให้กับช่อง Ball Happiness Investor ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและต้องขอเน้นย้ำอย่าลืมเด็ดขาดนะครับกดแชร์คลิปคลิปนี้รัวๆกันไปเลยนะครับเพื่อทำให้คนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักเขาได้เรียนรู้หรือได้รับรู้ในสิ่งสิ่งนี้แล้วขอให้เชื่อมั่นนะครับว่าสิ่งสิ่งนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้จริงอย่างแน่นอนนะครับและอย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณครับและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วละครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปคลิปนี้กันจนจบและมีโอกาสไว้เจอกันคลิปคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม